ป้าทำอะไรครับ
โอ้ยป้ากำลังเดี๋ยวเปิดเน็ตแป๊บนึงเปิดเน็ต
ไม่ใช่ทำอะไรไปทำอะไรบ้านผม
เปิดเน็ตเปิดเน็ตเปิดเน็ตโอมเทวดาจงมาจงมา
ป้าป้าใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
อะไรป้าเอาอะไรมาวางครับน่ะ
อ๋อ เนี่ยบ้านเรามีผีร้ายอยู่ป้าเอา เนี่ยเอามาเทวดาเปิดเนตรออกมาให้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มาทำแบบนี้ได้ยังไงคือเอาอะไรมาวางบ้านผมแล้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาทำพิธีอะไรครับ
ทำพิธีเปิดเนตรให้เทวดาจะได้เข้าไปในบ้านน่ะผีร้ายมันอยู่ในบ้านน่ะตัวดำปีเลย
ไม่มีหรอกครับบ้านผมอยู่มาเป็นสิบปีผมไม่เคยเจออะไรพวกนี้หรอกครับ
ไม่เจอไงป้ามองมาจากบ้านป้าป้าเห็นเป็นตัวดำมืดๆ
คือ คือถ้าผมต้องการอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมหามาจัดการของผมเองดีกว่า ป้าไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้เพราะ
ไม่ป้าก็มาช่วยไงเพราะว่าในหมู่บ้านเราเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายขึ้นนะถ้าป้าไม่มาทำแบบเนี้ย
ผมว่าผมว่าเอา ไม่เป็นไรครับผมว่าป้านั่นแหละอันตรายผมว่าเอาเอาของเนี้ยออกจากบ้านผมดีกว่าครับ
โอ้ย ป้าหวังดีทำไมพูดอย่างนี้อ่ะฮะ
ก็คือผมไม่ผมไม่ได้ขอให้ป้าทำไงครับคือเอาออกจากบ้านผมดีกว่า
นี่กูหวังดีกูทำให้อย่างดีเนี่ยเทวดาจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านมึง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยของดีเนี่ยเนี่ยกูเปิดเน่นออกมาเนี่ยเทวดาเข้าไปอยู่บ้านหนึ่งผีมันก็ได้ออกไปจากบ้านมึง
ไม่เป็นไรครับเทวดา เฮ้ย พอแล้วครับบ้านผมมีพ่อมีแม่ผมแค่นี้ก็เทวดาของผมแล้วแบบไอ้แบบเนี้ยผมไม่ต้องการหรอกครับ
ไม่ต้องการอะไรกูช่วยนะเนี่ยกูไม่ให้หมู่บ้านเรามีอันตรายเนี่ยกูก็ช่วยนะเนี่ย
ผมไม่ได้ขอให้ช่วยไงครับคือแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วมามาทำพิธีอะไรหน้าบ้านผม
ก็กูมองเห็นเนี่ยในบ้านมึงน่ะผีตัวเบ้อเร่อเลย
ไม่มีครับไม่มีผมยืนยันว่าผมไม่เคยเจอ
โอ้ ยมึงนี่ไม่รู้จักอะไรเลยกูช่วยขนาดนี้ยัง
เอาออกไปดีกว่าครับเอาออกไปจากบ้านผมเถอะ
เอาออกไปไหนอ่ะนี่กูช่วยนี่กูไม่ให้เนี่ยเทวดา
ไม่ไม่ไม่คือเอา
เข้าไป
เอาไปไหนก็เอาไปแต่ว่า
ไล่ผีออกมา
แต่ว่าอย่ามาไว้หน้าบ้านผมมาป้าเอากลับเถอะเชื่อผมเถอะผมไม่ผมไม่ได้ต้องการนะครับ
โอ้คนอุตส่าห์ช่วยเหลือมึงยังมาพูดจาไม่ดีด้วยนะเนี่ย
ไปครับป้าป้ามาจากไหนอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
กูบ้านอยู่แถวนี้แหละแต่กูเห็นน่ะกูเห็นในบ้านมึงอะมันจะเกิดอันตรายกูเลยมาช่วยมึงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้านผมไม่มีอันตรายครับบ้านผมไม่มีอันตราย
โอ้
ป้ามาทำแบบนี้แล้วผมผมว่ามันจะยิ่งอันตราย
นิสัยอะไรเนี่ยช่วยทุกอย่างเลยแล้วยังมาเนี่ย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 องค์เทวดาโอม
โอ้ย กลับไปเลยครับกลับไปดีกว่านะผมขอร้องแล้วป้า
กลับไปไหน
ผมไหว้แล้วครับผมไหว้แล้วผมขอร้องเถอะกลับไปเถอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวมันผีมันจะได้ออกไปจากบ้านในหมู่บ้านเราจะได้เจริญ
ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีอยู่ผมจัดการเองได้ครับบ้านผมไม่มีอะไรพวกนั้นหรอกถ้ามีผมจัดการเอง
นิสัยอะไรเนี่ยโอ้สาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปเถอะไปเถอะป้าผมขอแล้วครับผมขอผมไหว้แล้วผมไหว้แล้วไปเถอะครับไปเถอะ
อืม ไปไหนล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ป้ากลับไปเถอะครับเราเอาของของป้ากลับไปด้วยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกุมารของเราเนี่ยท่านมาจุติ
ไปเถอะครับไปเถอะครับผมจะเข้าบ้านครับไปเถอะ
เป็นเทวดาองค์หนึ่ง โอ้ยทำไมเนี่ย
ไปเถอะครับป้าป้ากลับไปเถอะป้ากลับไปเถอะ
รู้จัก เชื่อกันมั่งสิโอ้ แม่งเอ้ยไม่รู้จักเชื่ออะไรเลย
ไม่เป็นไรครับถ้าถ้ามีอะไรพวกนี้ผมจัดการเองครับ
รู้จักเชื่อผีสางนางไม้เทวดากันมั่งเนาะ
โอ้ย วันๆเจอแต่อะไรวะเนี่ยกู